สวัสดีค่ะ วันนี้พากันอยู่บ้านฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ก็เลยพากันทำความสะอาดบ้านกัน ลูกชายก็ทำความสะอาดบ้านของเขาเอง สวัสดีครับน้องภู สวัสดีครับ วันนี้ทำความสะอาดบ้านกัน ไม่ได้เข้าสวนกัน แต่แม่เป็นคนที่ไม่ชอบทำความสะอาด แม่ชอบเข้าสวนมากกว่าค่ะ <laughs> อันนี้บ้านของลูกชายเขาอยู่คนเดียว ทำหมดไปประมาณสองแสนสี่ได้แค่ห้องเดียว ห้องนอนห้องรับแขกอยู่ในที่เดียวกันใช่ไหม แล้วก็ห้องน้ำห้องหนึ่งห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนอีก <laughs> ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ยดูสิ อยู่บ้านบ้านอยู่ขนาดว่าบ้านอยู่กลางป่าเนาะทำไมฝุ่นเยอะเลยเนาะ
อืม
โอ้แล้วบ้านอยู่ตรงถนนอะ
ฝุ่นน้อย
ฝุ่นไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ เออแปลกไหม <laughs> แปลกมากเลยอะ โอ้ยดูสิฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้เองแต่ก็ยังปล่อยๆอยู่ เสร็จแล้วยังครับ
ยัง
ยัง อีกนานไหม
อืม อันเนี้ยเหลือเดียว
เรืออะไร ทำความสะอาด
เหลือ เก้าอี้พับได้
อ๋อ เก้าอี้พับ อ๋อ ทำไมจะเอาไปไหน
ไม่รู้ ไม่ได้ใช้ด้วย
ไม่ได้ใช้ก็พับเก็บไว้นั่นแหละ
เอาไว้ในห้องนู้นได้ไหมห้องไฟ
ไม่ได้หนู ถ้าเอาไปไปไว้หนูอ่ะ หนูเยอะเพราะมันเป็นป่าหนูก็ไปกัดหมดสิลูก เอาไว้พับไว้ในบ้านนี่แหละ อืมพับไว้ในบ้านนี่แหละครับ อ๋อเหลือแค่ถูใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แม่ก็จะไปทำความสะอาดของแม่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าแม่ก็ยังไม่เสร็จเลย บ้านของแม่ยิ่งหนักกว่าของลูกอีก เป็นคนที่ว่าถ้าให้ไปอยู่สวนน่ะ ชอบอยู่สวนมากกว่า ดูบานดอกบานบุรีสีเหลือง สวย สวยมากเลยค่ะ แต่เพื่อนๆ มันมันออกมันเยอะเกินน่ะ นี่มันดูรกไปเลยเนาะ ถ่ายรูปได้เลยนะคะ สวยค่ะ สวย แต่ว่ารกไปเลยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นที่เดิน เดิน เดินไม่ได้แล้วค่ะ ต้อง ต้องลอดอย่างนี้ ลอดเอาค่ะ ลอดเอา ถ้าใครจะผ่าน วันนี้อยู่ทำความสะอาดบ้าน เชื่อไหมว่า ไอ้ฝุ่นแล้วขี้จิ้งจกอ่ะเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆแนะนำหน่อยว่าขี้จิ้งจกเนี่ย เราทำยังไงดีคะที่ว่ามัน มันไม่เข้าบ้านอ่ะ ตอนนี้คือขี้จิ้งจกเยอะมาก เข้าไปอยู่ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ก็คุณแฟนเขาเป็นคนที่ไม่ชอบจิ้งจกด้วย เราเราก็ไม่รู้จะทำไง โอ้ยหนักเลยค่ะเรื่องขี้จิ้งจกเนี่ย เพื่อนๆพอมีวิธีได้วิธีปราบไหมคะว่าต้องทำยังไง ช่วยบอกหน่อยนะคะ เพราะว่า ประมาณเห็นคุณแฟนเขาบอกว่า ประมาณเดือนพฤศจิกา ไม่แน่ใจว่าคุณลูกชายเขาจะมาด้วยหรือเปล่า เพราะว่า เราก็ต้องทำความสะอาดรอใช่ไหมคะ แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบค่ะทำความสะอาดบ้าน แต่ก็ต้องทำ ชอบอยู่สวนมากเลยค่ะ ตั้งแต่ คบกับแกแล้วมาทำงานสวนเนี่ย ก็เลยชอบสวนเลยค่ะ แต่ถ้าเรื่องให้อยู่บ้านแล้วทำความสะอาดบ้าน นี่เป็นคนที่ขี้เบื่อ ส่วนสวนนี่เราได้ธรรมชาติ เราจะทำยังไงก็ได้ คือชอบมกๆ เพราะว่าพอพอมา อยู่กับแกรู้สึกว่า สุขภาพดีขึ้น มีความรู้สึกว่าอบอุ่น มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ได้อยู่กับลูกชาย แล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติ อยู่สวน อยู่กับต้นไม้ โอ้ยชีวิตดีดี แต่เรื่องเงินก็ก็ต้องมีใช่ไหมคะ ถ้าขาดเงินนี่ก็ไม่ได้คนเราอ่ะ มันต้องมีเงินใช้ถึงจะอยู่ได้ ก็ เหมือนกับว่าเรา มาเฝ้าสวน มันก็เป็นของเราเนาะ เออ เฝ้าบ้านก็เป็นของเรา ก็ สงสารที่ว่าแกต้องหาเงินอยู่คนเดียว เราก็เลย มีความรู้สึกว่า เออ อยู่เฉยๆไม่ได้ละ เราก็ต้อง ทำ ถ้าเราไปจ้างคนอื่นมา เราก็ต้องเสียเงิน ทีนี้ เราทำของเราดีกว่า ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็หยุด เพราะว่าแกไม่ แกเป็นคนที่ว่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่คนรวย แต่แกพอมีเงินใช้ แต่ว่าเป็นคนประหยัด ก็แกก็วาง วางอนาคตให้เราว่า เออ เราต้องมีกินมีใช้ไม่ลำบาก เรากับลูกจะได้ไม่ลำบาก โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวรอบหน้ามาคุยกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ